เอ๊ะอะไรเนี่ย เฮ้ย <coughs> ทำไม seed นี้มันดูแบบ หืม แปลกจัง เอ๊ะ เฮ้ มันชักแปลกๆเฮ้ seed เป็นไรเนี่ย โอ้โหเราดูตรงนี้ มันเหมือน overworld เลย โอ้ โอ้น่ากลัวจัง ทำไมมันดูน่ากลัวจัง เอ๊ะ เอ๊ะ seed นี้แปลกๆจัง ลองไป <coughs> นี่มันหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นี่ เฮ้ย ใกล้กันได้ไงเนี่ย แคปไปดีกว่า โอ้ iron golem ลองไปที่ทะเลทรายดิ โอ้ ฮะ อะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยว ทำไมทะเลทรายมันติดกับอันนี้เนี่ย ฮะ ฮะ อ้าว ฮะ ชักงงแล้วเนี่ย โอ้ หมู่บ้านสองเจอสองที่แล้วเนี่ย เฮ้ย อู้ อู้ ของดี ของดี ของดีเจออย่างนี้ด้วยเหรอ ของดี ของดี อืม โอ้ ของดีทั้งนั้นเลย ของดี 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 โอ้โห อยู่กันได้ไง อือหือ พีระมิด ลองเข้าดูสิ เอ๊ะ เอืม เอ๊ะ เสียงอะไร เสียงอะไรอะ เข้าซีแปลกๆทีไรชอบมีเสียงนี้ทุกทีเลย อู้ ของ ชุบ จุ๊บ อู้ มาโล โอเค นี่ล่ะ โอ้ เอมโล เป็นไปได้ไงเนี่ย เจอเอมโลสองอันเลยเนี่ย โอ้โห เจอหนังสือเอ็นชาร์ดิ น่ามีนะ หมดละ ถือว่าไปขโมยเงินมานะ อี โอ้ เดี๋ยวซีดนี้มันแปลกๆแฮะ อืม ถ้ำนี้ทำไมมันดูมืดนะ โอ้ มืด โอ้ ได้ของดีมาเยอะ อืม เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย อืม เดี๋ยว คืออะไรครับเนี่ย ถามหน่อยครับ นี่คืออะไรครับ อะไรเนี่ย หืม ทำไมมาอยู่เงี้ย เอ๊ะ แปลกๆแฮะ เอ๊ะ โอ้ โอ้ เหว เหวอะไรเนี่ย หืม เพี้ย อืม เหวลึกจัง แต่ไม่เจอฮัมบอนดอนมาใช่ เอ๊ะ เอาอีกแล้ว เจออีกแล้ว อะไรเนี่ย หืม เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ไปต่อ เอ้ย นี่เจอเหวหลายรอบแล้วเนี่ย ทำไม เจอหลายรอบจัง อี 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 เดี๋ยว เจ๊ไม่มีอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย หืม แปลกหมดเลยนะ ซีดนี่ดูแปลกมาก แปลก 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 ซีหกหกหก เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันมีแต่ทะเลทรายเนี่ย ไม่เข้าใจ หึโอ้ โอ้โห โอ้โห เอ๊ะ ทำไมมันดูเหมือนคนเลย โอ้ โอ้โห เอ๊ะ โอ้โห อืม เฮ้ย แล้วนี่มีไว้เพื่ออะไรเนี่ย ฮะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย จริงดิ โอ้โห ซีนนี้บอกเลยว่า ซีนนี้บอกเลยว่า มัน มันเพี้ยนเพี้ยนยังไงก็ไม่รู้ ที่ผมเคยเล่นมามันไม่ใช่อย่างนี้นะเนี่ย เนี่ย เจอทีแล้ว แนะนำให้ เอิ่ม ช่อง ช่องที่เขาพิมพ์ ซีหกหกหก เรามาดูที่ทะเลทรายนี้ดูฮะ ความแปลกประหลาดนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ไง อะไรก็ไม่รู้ สงสัยตัวเกมมันน่าจะมีปัญหาแล้วผมดูแล้ว ไปสำรวจต่อดีกว่า เออ ป่าไทก้า อู้ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะติดกับทะเลทรายนั่นเนี่ย ลองไปดูสิ อ่ะ โอ้โห สุดทางละ ไปหาไทก้าต่อ นี่ ดูนี้หน่อย เอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย อืม อะไรเนี่ย การเล่น Minecraft ทางนี้ทำให้ผมร้อนเลยทันที เฮ้ย โอ้ ของดีแฮะ เจอรังโจรด้วย วัด อู้ วัดดีพวก ขอขโมยของหน่อยได้ไหมอ่ะ อืม ขอขโมยหน่อยนะ ได้เปล่า นะ นะนะนะ ขอขโมยหน่อยนะ <laughs> ขอขโมยหน่อยนะ ขโมยมา แต่ทำไมมาอยู่กลางป่าเนี่ย หืม เดี๋ยว ไม่ขังอะไรเลยเหรอ โอ้ นี่ทะเลก็กว้างใหญ่เลยทีเดียว โลกนี้มีทั้งความเพี้ยนและความสวยงาม อะไรกันเนี่ย อู้ เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยว มัน มันติดอย่างนี้เนี่ย แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ คืออะไรหรอ นี่คืออะไรอ่ะ หืม คืออะไรเนี่ย หืม อ้าว แล้วทำไมไม้มาอยู่อย่างนี้ได้อะ มันคืออะไร อืม เหี้ยว ลากันนะพวก อู้ น้องหมาน่ารักมาก อื้อหือ น่ารักฝุดๆเลย ลองไปดูใต้ทะเลสิ อู้ เจออีกแล้วเหรอเนี่ย ป่าไทก้าสองที่แล้ว อู้ ชูการ์เคน โอ้ โอ้ ทำไม อู้ โอ้ อืม นี่แหละซีที่เขาว่ากันว่า มันเพี้ยนไงก็ไม่รู้ โอ้ โห โอ้โห สวยจริง ตอนแรกๆมันดูน่ากลัว แต่ตอนนี้มันสวยละ หืม โอ้ ว้าว สวยจริงๆ อะไรนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย เอ๊ะ อะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ย อ้าวนั่นทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย อู้ ลาวา ที่แสนจะร้อน <coughs> อืม โอ้ เอ๋ เราจะ เอ๊ะ ทำไมปลูกอย่างนี้ได้อะ อ๋อ โอ้ย ดอกอันนี้หายากนะ มีสิทธิ์เจอบ้านแม่มดได้ มี มีสิทธิ์ลุ้น ลุ้น ลุ้น นี่แล้วทำไมไบโอมสวอมพื้นที่มันเล็กจัง ฮะ ทำไมพื้นที่มันเล็กจังอะ เออ เล็กแฮะ ตั้งชื่อมาว่า mini biome swamp ก็แล้วกัน โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว แล้ว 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 แล้วมันจะมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย หืม เอ๊ะ อืม ชักแปลกแฮะ อืม ว้าว อีกแล้วเหรอ อืม ไม่เจออะไรใต้ทะเลเลย อู้ เกาะอะไรเนี่ย ไม่ใช่เกาะแล้วแหละ มันคือพื้นที่ มีปลาโลมาไหม อืม ขอไข่ปลาโลมาหน่อยดิ พาอยากจะพามันไปหาสมบัติ หน่อยได้ไหม นี่มันอะไรใต้ท้องทะเลอ่ะ เอ้ย คืออะไรอ่ะ เพื่อ เพื่อ อะไร โอ้ โอ้ อู้ โอ้ Dark Forest ว้าว หายากเหมือนกันนะเนี่ย มีมีสิทธิ์ลุ้นเจอ Spooky Mansion เอ๊ะ โอ้ ก็ไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ